ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการแข่งขันโตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบห้า นัดชิงชนะเลิศระหว่างสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับสโมสรศรีสะเกษ เอฟ ซี ซึ่งปีนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำผลงานดีเยี่ยม และสร้างสถิติเป็นทีมแรกในประเทศไทย ที่คว้าแชมป์โตโยต้าลีกคัพ สี่ สมัย พร้อมรับเงินรางวัล ห้า ล้านบาท และเป็นตัวแทนทีมจากประเทศไทยลงแข่งขันฟุตบอลแม่โขงคัพ สองพันสิบห้า อีกหนึ่งรายการในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ประเทศเวียดนาม และได้สิทธิ์แข่งขันรายการโตโยต้าพรีเมียร์คัพกับสโมสรเจลีกอัลบิเล็กนิกาตะ จากประเทศญี่ปุ่นในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ สนามศุภชลาศัย นอกจากนี้ในการแข่งขันโตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบห้า เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้มีการมอบรางวัลให้กับสุชาวนุชนุ่ม กัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ไปครอง พร้อมกับรถยนต์โตโยต้าคัมรี่ไฮบริด สองจุดห้า เอช บี ซี ดี มูลค่า หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ขณะที่ทีมรองแชมป์ตกเป็นของศรีสะเกษ เอฟ ซี อันดับสามร่วมได้แก่เพื่อนตำรวจและอาร์มี่ยูไนเต็ด ขณะที่รางวัลทีมมารยาทยอดเยี่ยมแฟร์เพลย์ตกเป็นของพัทยายูไนเต็ด